วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีการซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับวันนี้เราจะไม่ใช้เงินสดในการซื้อเราจะใช้แต้มที่มีอยู่ในแอปพลิเคชัน เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับนั่นก็คือคะแนน ALLmember ของเรานั่นเองเนื่องจากตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ใช้ส่วนที่ควรจะใช้นะครับมันก็จะโดนตัดไปนั่นเอง สำหรับคลิปที่แล้วผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการสร้างบาร์โค้ดที่แอปพลิเคชัน เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ให้พนักงานสแกนในขั้นตอนนั้นยังต้องใช้โทรศัพท์อยู่ใช่ไหมนะครับแต่วันนี้เราจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไม่ต้องสร้างบาร์โค้ดให้พนักงานสแกนแล้วท่านผู้ชมสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านผู้ชมเสียบเข้าไปที่เครื่องของอ่าที่อยู่ตรงเช็คเงินได้เลยนะครับหลังจากนั้นพนักงานก็จะถามว่าต้องการที่จะให้พนักงานหักคะแนน ALLmember เท่าไหร่สำหรับคะแนน ALLmember นะครับก็คือหนึ่งร้อยคะแนนมีค่าหนึ่งบาทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอย่างเคสต่อไปนี้ผมใช้คะแนน ALLmember ซื้อปลากระป๋องไปทั้งหมดปลากระป๋องมีราคาสิบแปดบาทผมก็ใช้คะแนน ALLmember ไป หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนั่นเองท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใช้ประโยชน์ดูส่วนเนื้อหาจริงๆวิธีการซื้อจริงๆเดี๋ยวไปดูข้างในคลิปกันโอเคไป
อืม ปลากระป๋อง ใช้แต้ม ALLmember ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาผมใช้บัตรประชาชนท่าน
ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ALLmember นะ อืมเป็นบัตรประชาชนครับเสียบบัตรนะครับ
เสียบเข้าไปเลยนะ
ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ
โอ้ชื่อผม
ได้ที่พี่มีอยู่ห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับมัน
มีห้าสิบเอ็ด
สินค้ามันสิบแปดบาทนะ ผมใช้ไปสิบแปดบาทเนาะ
โอเคครับ
ครับ
ก็หนึ่งพันแปดร้อยโอเค
เรียบร้อยครับใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการซื้อของที่ เซเว่นอีเลฟเว่น โดยที่ใช้คะแนน ALLmember ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนทีนี้ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องถือโทรศัพท์ไปด้วยแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ